พี่ก้อง
ครับ
พอดีเห็นน้องเซลเลื่อนรถตู้มามองคันนี้ไว้
ครับ ใช่
พี่ก้องตั้งใจจะดาวเท่าไหร่คะ
ประมาณสองแสนห้า
จะดาวสองแสนห้าเนี่ยเห็นคันเก่าก็มีพี่ก้องจะเอาคันเก่า
ครับ ครับ
turn ด้วยไหมคะ
ลองดูราคา turn ดูก่อนก็ได้ครับ ครับ
เป็น D-Max สองจุดห้า เกียร์ธรรมดารุ่น S คันนี้พี่วิ่งมาเท่าไหร่ละ
ครับ สองแสนห้าครับ
รุ่นนี้รัฐบอกเลยว่าเราตีกันไม่เกิน สองแสนละ
ครับ
คันนี้เนี่ยพี่ก้องก็ทราบอยู่แล้วว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันพี่ก้องโอเคกับราคาตรงนี้เลยไหมคะ
ครับ ใจผมก็สักประมาณหนึ่งล้าน
ล้านถ้วนเลยเหรอพี่
ถ้าลดได้ก็ก็ดีครับแสน
เอาเป็นแบบหนึ่งล้านหนึ่งแสนถ้วนไหมสวัสดีค่ะพบกับคุณนายรัตน์ดันทุกเคสกันเป็นประจำทุกวันเสาร์นะคะและเช่นเคยค่ะคุณนายรัตน์วันนี้ก็อยู่ที่ carsx สาขาอ่อนนุชค่ะปัจจุบันเรามีกันเก้าสาขาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น carsx สาขาอ่อนนุช carsx สาขามีนบุรี carsx สาขาร่มเกล้า carsx Honda Certified สาขาพระประแดง carsx Premium นะคะบนถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะคะและโซนต่างจังหวัดเรามี carsx จังหวัดชลบุรีสองสาขานะคะ carsx สาขาอมตะนคร carsx สาขาพานทอง carsx จังหวัดระยองนะคะ carsx จังหวัดนครปฐมนะคะท่านใดสะดวกสามารถเข้าไปชมรถได้เลยนะคะทั้งเก้าสาขาหรือท่านใดที่ไม่สะดวกนะคะสามารถเข้าไปชม carsx ดอท อินโฟ ได้เลยค่ะมีรถให้ท่านเลือกมากกว่าสี่ร้อยคันนะคะสามารถเลือกรถที่ชอบทำการเปรียบเทียบคำนวณค่างวดให้กับตัวท่านเองได้เลยค่ะและท่านใดนะคะที่มีรถสวยๆนะคะอยากจะนำมาขายนะคะได้ราคาดีๆก็ติดต่อคุณนายได้ที่ช่องทางนี้เลยค่ะสามารถส่งรูปและรายละเอียดต่างๆนะคะให้คุณนายประเมินราคาเบื้องต้นได้เลยค่ะและมีหลายท่านนะคะอยากให้คุณนายพา survey ดูรถชมรถกันนะคะก็สามารถติดตามคุณนายได้นะคะเป็นประจำนะคะทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะคะเวลาเที่ยงตรงนะคะสามารถเข้าไปชมได้ในช่องทาง Facebook นะคะและ TikTok ค่ะคุณนายจะไลฟ์สด real time เลยนะคะให้เพื่อนๆนะคะได้ดูรถของเรานะคะตะเวนไปทั้งเก้าสาขาค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีลูกค้าเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่า trade in กันหรือเปล่าไปชมกันนะคะ รถตู้นะคะมาจอดรอลูกค้าอยู่ตรงนี้น่าจะมีลูกค้าสนใจรถคันนี้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเพราะว่าเห็นพี่เซลเนาะคุยกับลูกค้าอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าลูกค้าวันนี้ มาทำอะไรพี่อะไรคะ
กล้องครับ
พี่ก้อง
ครับ
พอดีเห็นน้องเซลเลื่อนรถตู้มา
ครับ ใช่ครับ
พี่มองคันนี้ไว้
ใช่ครับ
แล้วไปดูรถตู้คันอื่นๆแล้วหรือเปล่าคะในโซนรถตู้
ครับ
ไปดูแล้วก็เลยจี้มาดูตรงนี้
ครับ ใช่ครับ
อ๋อเพราะตรงนี้มันสว่างหน่อยใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อทำไมถึงเลือกคันนี้พี่ก้อง
อยากได้เอาไปแบบพ่อเขาชอบ เขาบอกว่าอยากได้แบบว่าเหมือนรถในฝันเขาอะไรเงี้ย
คันนี้เป็นรถในฝันของคุณพ่อ
ใช่ครับ
แล้วคุณพ่อมาไหมคะพี่ก้อง
ไม่ได้มาครับ
อ้าวแล้วทำไมคุณพ่อถึงไม่มา
ไม่ได้มา พอดีเขาติดธุระไปต่างจังหวัดครับ
อ๋อแล้วพี่ก้องมาดูเองซื้อเองเลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วรถตัวนี้เนี่ยรถตู้หน้ายาวรถมีเยอะมากจากโซนรถตู้ทำไมพี่ถึงเลือกคันนี้
ใช่ครับ คือพี่เซลล์เขาแนะนำด้วยครับเขาคันนี้มาก็คือ แล้วเราดูรูปจากรูปจากอะไรเราก็ชอบชอบคันนี้ครับ
อ๋อคือมีการพูดคุยกันมาแล้ว
เลี่ยม ใช่ครับ
พี่ก้องมาจากไหนคะโทษค่ะพี่ก้อง
มาจากชลบุรีครับ
มาจากชลบุรีเพื่อมาซื้อรถให้คุณพ่อสานฝันให้คุณพ่อด้วย
ใช่
ไม่ได้สานฝันให้ตัวเอง
ครับ ก็
ทำไมถึงถึงพูดว่าสานฝันให้คุณพ่อพี่ก้อง
เหมือนเขามีคันเก่าแล้วเขาอยากได้แบบหน้ายาวคันใหม่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเขาพูดลอยๆขึ้นมา
ครับใช่
แล้วพี่ก้องอยากสานฝัน
ใช่ ถ้าซื้อก็คือเดี๋ยวให้เขามาขับกลับบ้านเลย
อ๋อก็คือแอบแบบกึ่งกึ่งเซอร์ไพรส์คือคุณพ่อก็เปรยๆว่าเอ้ยอยากได้รถตู้หน้ายาวนะแล้วตอนนี้ที่พี่บอกว่าคุณพ่อขับรถคันเก่าอยู่เป็นรถอะไรอะคะพี่เป็นคันเก่าเป็นรถตู้เหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ ครับ เป็นรถตู้หน้าสั้นรุ่นเก่าครับ
อ๋อหมายถึงว่าคุณพ่อพี่ก้องขับตัวรถตู้หน้าปี๊บถ้าภาษารถมือสองเขาเรียกนะรุ่นนั้นใช่ไหม
ครับ
อ๋อแล้วคุณพ่อก็เปรยๆมาว่าอยากได้หน้ายาว
ใช่ ครับใช่
พี่ก้องก็เลยมาซื้อให้
ใช่
เหตุผลเหตุผลเพราะอะไรพี่ถึงอยากจะแบบสานฝันคุณพ่ออะ
เราเป็นลูกคนโตด้วยครับ ก็คืออยากทำให้น้องเห็นว่าเราเราทำเพื่อพ่อเพื่อแม่อะไรเงี้ย
อุ้ย
อืมครับ
ซึ้งอ่ะอันนี้คือพี่คิดอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ใช่เพิ่งไปบวชให้เขามาแล้วก็เพิ่งสึกเพิ่งสึกมาก็คือทำให้น้องเห็นว่าเราเป็นตัวอย่างที่ดีอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อพี่ไปบวชมาไปบวชมานานนานไหมคะพี่ตอนที่บวช
เออ ใช่ใช่ใช่ ประมาณเดือนหนึ่งครับผมทำงานด้วยไงลาบวช
อ๋อมันถึงทำงานอยู่แล้วก็ลาบวช
ครับ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรให้คุณพ่อ
ใช่ใช่ใช่
พี่มีพี่น้องกี่คนคะโทษทีพี่ก้อง
มีน้องชายคนเดียวครับ
มีน้องชายคนเดียวแล้วทำไมถึงอยากทำให้น้องเห็นหรือว่าปกติน้องไม่เห็น
ครับ ก็ <laughs> เป็นตัวอย่างที่ดี
อ๋อเป็นตัวอย่างที่ดี
ให้ให้เขาเห็น
โอ้
<laughs> ครับ
พี่ มีแฟนหรือยังคะขอประทานโทษ
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีจะบอกว่าเซลล์ที่นี่เยอะมากเนี่ยทำไมเขากรี๊ดกราร์ดพี่กันจังเลยก็ว่าเอ๊ะทำไมเซลล์สาวๆเดินดูเหมือนขยัน
อยู่คนเดียว
พี่ก้องโทษนะพี่ก้องอายุเท่าไหร่คะพี่
ตอนนี้สามสิบสี่แล้วครับ
สามสิบสี่
ครับ
โอ้ยดูไว้นะจ๊ะใครอายุสามสิบสี่ทดแทนบุญคุณพ่อแม่หรือยังค่าน้ำนมต้องมานะพี่เนาะอะไรที่ทำให้พี่มีความรู้สึกว่าจะต้องมาออกรถเพื่อแบบเอ้ยอยากสานฝันให้คุณพ่อแทนที่จะเอาเงินตรงนี้ไปซื้อสิ่งที่เราอยากได้สมมุตินะพี่อันนี้อันนี้ไม่รู้แต่ว่าแบบมันต้องมี
ครับ
point อะไรที่ทำให้พี่แบบอยากจะเอาเงินตรงนี้มาซื้อรถให้คุณพ่อ
ก็คือเขาบอกว่าเหมือนเป็นรถในฝันเขาเราก็ไม่ได้มีภาระอะไร เราก็เลยแบบว่าอยากอยากซื้อให้เขา
อ๋อ แค่คุณพ่อพูดว่าเป็นรถในฝัน
ใช่ใช่ครับเวลา
แล้วไม่ใช่คือคนที่จะอินคำพูดเนี่ยบางคนก็อาจลูกท่านอื่นอาจไม่รู้นะพี่เนาะอาจจะแบบฟังแล้วเอาพ่ออยากได้นี่ก็อาจจะเฉยไง
ครับ ครับ
เออแล้วทำไมพี่ก้องถึงมีแบบ moment ที่แบบอยากจะสานฝันท่านหรือว่ามี moment อะไรไหมพี่ตอนเด็กๆเราอาจจะเกเรหรืออะไรอย่างนี้เกี่ยวไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ด้วยเหรอนี่เดาแบบถูกด้วยนะอ๋อคือเออ
<chuckles> เพราะว่าเคยเกเรเคยอะไรมาเงี้ยครับแล้วพอตอนนี้ก็แบบทำให้เขาบ้างเพราะว่าเขาบ่นมาเยอะ
อุ้ยพี่ เขาบ่นมาเยอะ
<chuckles> โดนบ่น
เออซึ่งพอสามสี่นี่ก็ยังรัฐยังถือว่าเป็นวัยทำงานเนาะ
ครับ ใช่
ซึ่งถ้าเกิดว่าจริงๆเราคิดได้เมื่อไหร่ก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว
ครับ
ตอนนี้เหมือนกับพี่ก้องก็มองเห็นแล้วว่าอยากจะทำอะไรให้คุณพ่อคุณแม่เมื่อกี้พี่ก้องบอกว่าพี่ก้องอ่ะเคยเกเรมาจนวันนี้มีความรู้สึกว่าอยากจะซื้ออะไรให้คุณพ่อเป็นของขวัญหรือว่าสานฝันท่านในอดีตที่ความเกเรของพี่นะเอาแบบสุดๆที่พี่มองว่าแบบไม่น่าทำเลยดีกว่าพี่เป็นเรื่องอะไรคะเล่าเล่าสู่ให้เพื่อนๆหรือว่าน้องๆเป็นวิทยาทานหน่อย
ก็มันก็มีแบบพวกติดปาร์ตี้ติดดื่มอะไรอย่างเงี้ยเยอะครับแล้วก็แบบไม่ค่อยกลับบ้านเกงานขาดงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ๋อ
เหล้าหรือมีดโกนบาดคอดีจริง
คือเหมือนกับว่า
คือเขา
กินแบบสุดๆเออแล้วก็แบบตื่นไม่ไหวก็ไม่ไปทำงาน
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ ครับก็เลย
ก็เลยทำให้คุณพ่อเป็นห่วงอย่างนี้เหรอคะ
เป็นห่วงใช่ครับเขาเป็นห่วง
อ๋อนี่คือเกสุดๆของพี่แล้วใช่ไหม
ใช่ <chuckles>
อ๋อแสดงว่า
สุดๆแล้ว
เหมือนพี่ก้องเป็นคนติดเพื่อนเกี่ยวไหม
ใช่ครับครับ
และปัจจุบันก็ติดอยู่
ลดละ ลด
อ๋อเอาลดแล้วเนอะเออ
ลด ลดไปนิดนึง
ลดไปนิดนิดนึงโอ้แต่ว่ามีมีมิติที่เราอยากจะทำอะไรให้คุณพ่อเอาแล้วตอนไปบวชนี่อยากจะบวชเองหรือว่าคุณพ่อ
ครับ ใช่ อยากบวชเองครับ
บวชเองด้วย
คือไปหาฤกษ์หาอะไรมาหมดแล้วแล้วก็ไปบอกเขาว่าเดี๋ยววันนี้ได้ฤกษ์แล้วนะเออวันนี้เตรียมตัวบวชเฉย
อ๋อ แล้วจุดอะไรพี่ทำให้แบบเอ้ยฉันอยากจะบวชอะ
ๆนั่นแหละมีมีน้องชายอะครับมีน้องชายคือ
อ๋อก็คือเหมือนกับรักรักน้องก็อยากให้น้องเห็นอะไรอย่างนี้หรอ
ครับ ใช่ใช่ทำเป็นตัวอย่างให้น้องตอนนี้เขาเรียนมหาลัยอยู่ด้วย
อ๋อห่างกันกี่ปีครับพี่เหมือนห่างเยอะ
ครับ สิบสิบสี่ปีครับ
สิบสี่ปีอ๋อเหมือนพี่ก็แบบเอ็ก็เอ็นดูเขารักเขาอะเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วเลยแบบ
ก็คือพ่อแม่เขาก็รักรักน้องอ่าไม่อยากให้แบบเดินทางผิดเหมือนเราอะไรเงี้ย
รักน้อง เออ เออเดินทางผิดเลยเหรอพี่พี่แค่เมาแล้วไม่กลับบ้านนี่คือถือว่าเดินทางผิดแล้วใช่ไหมมันก็เหมือนกับว่าเอ้ยเราเคยทำแล้วทำให้ท่านเสียใจมันก็เลยเป็น moment ที่เหมือนฝังอยู่ในใจเราใช่ไหมพี่
ใช่ <chuckles> ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ในมุมนั้นไหมพี่ก้องว่า
ครับครับ
ตอนนี้คุณพ่อพี่อายุเท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบห้าห้าสิบหกแล้ว
โอ้ก็ก็ถือว่า
เกษียณแล้ว
เอาเกษียณแล้ว
ครับ
ก็จริงๆก็ดูว่าห้าสิบห้า
ใช่
ห้าสิบหกนี่ก็ไม่เยอะนะพี่แต่ว่าพี่ก้องมองว่าเอ้ยเยอะละอยากจะรีบทำละ
เยอะแล้วใช่เขาก็บอกว่าอีกไม่กี่ปีเขาก็จะหกสิบแล้วอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะอยู่กับเราไม่ได้
เออ เออ
นานแล้วอะไรเงี้ยครับ
เออจริงเนาะพี่เรื่องนี้จริงๆเนาะเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเนี่ยไม่ว่าเราหรือเขาจะไปก่อนพี่ว่าจริงไหม
ครับ ใช่ใช่
อะไรมันเกิดขึ้นได้ดังนั้นถ้าเกิดว่ารีบทำได้รีบทำดีกว่าพี่ก้องอยู่ชลบุรีทำไมมาถึงกรุงเทพอะคะแถวนั้นไม่มีรถให้พี่ซื้อหรอ
ใช่ มันก็มีครับแต่ว่าคือเลื่อนดูในในเฟซในอะไรเงี้ยแล้วแล้วเจออะไรเงี้ย
อ่า เจอ carsx
ครับ
เออแล้วแต่ว่า
แล้วพี่เซลล์เขาก็ ทัก
ทักมาเออ
ทักมาครับแล้วถามว่าสนใจรุ่นไหนอะไรเงี้ยผมก็ผมก็บอกว่าอยากได้รถตู้ครับ
อ๋
อืมแล้วเขาก็ส่งรูปมาเยอะเลย
อ ถ้าเกิดว่าพี่ก้องบอกอย่างนี้เนาะว่าเลื่อนเฟซเนี่ยแสดงว่าไม่ได้เจอ CarX ที่เดียวมันต้องเจอที่อื่นด้วยแล้วทำไมถึงเลือกคุยกับ
ใช่ใช่ ใช่
เอส ซี ของ CarX
พี่เขาพูดเพราะด้วย
เธอทำให้โลกฉันสดใส ขึ้นมา
พูดเพราะหมายถึงว่ายกหูคุยกันเหรอคะ
ด้วย ใช่ใช่ครับ
อ๋อหลงไหลในเสียง
สวัสดีค่ะ ดิฉันกุลสตรียินดีรับใช้ค่ะ
แสดงว่าแสดงว่าพี่โทรโทรทุกที่อยู่แล้วไหมหรือว่าถ้า
ครับ
เอสซี
ไม่ไม่ครับ
ท่านอื่นไม่
แค่คุยแค่ที่นี่ที่เดียว
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้แล้วก็แล้วก็ชอบเลย
ใช่คุย เขาใส่ใจดี
เขาใส่ใจเออนี่เรื่องหนึ่งเนาะ
ตอนแรกผมอะอยากได้ Fortuner
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเออถ้าพ่อบอกว่าเออถ้าอย่างนี้ก็โอเคเอาเอาตามที่พ่อไอ้นี่ดีกว่า
อ๋อเราคุยกันมาตั้งนานจากคำถามแรกนะเหมือนพี่ก้องยังไม่ตอบกันเลยพี่ก้องทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรคะ
ครับ ครับ ขับรถส่งพนักงาน
ขับรถส่งพนักงาน
ครับ
อ๋อก็คือเป็นรถตู้ปี๊บ
รับส่งพนักงาน เป็นรถของผมเองอ่ะเป็นรถกระบะใส่หลังคา
อ๋อ ลุคพี่ก้องเนี่ยไม่เหมือนไม่เหมือนพนักงานรับส่งอ่ะแล้วตอนที่ไปบวชแล้วใครขับแทนล่ะคะ
<laughs> ครับ จ้างเขาครับ
อ๋อจ้างเขาอีกทีนึง
ใช่ครับจ้างเขาอีกทีใช่
อ๋อ แล้วทำไมพี่ก้องไม่เปลี่ยนเป็นรถตู้ด้วยซื้อไปเลยสองคัน
ผมชอบแบบลุยๆแบบว่า
อ๋อ
รถกระบะ ครับผมชอบลุยๆครับ
อ๋อก็เลยสานฝันให้คุณพ่อดีกว่า เงินเอาเอาเงินเก็บตัวเองมาซื้อ
ใช่ ใช่ใช่เพื่อกลับบ้านกลับอะไรต่างจังหวัดอย่างเงี้ยจะได้นั่งสบายๆก็พอพอเป็นอยู่ครับ
แล้วพี่ก้องดูรถเป็นไหม เออแล้วซื้อรถ
ครับ
CarX นี้พี่ก้องรู้ไหมว่าเรามีรับประกันห้าปี ห้าหมื่น กิโล
ที่เซลล์เขาแจ้ง
แจ้งเนาะเออซึ่งพี่ก้องเคยเห็นการรับประกันแบบยาวนานแบบนี้จากที่ไหนไหมหรือว่าไม่เคยซื้อรถยนต์มือสองเลย
ครับ ไม่ค่อยเห็น ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยเหรอปกติซื้อแต่ป้ายแดงเหรอ
ครับ ใช่
ถามจริง
ใช่ครับไม่ค่อยซื้อมือสอ้ง
โอ ไม่กล้าซื้อมือสองแสดงว่าอันนี้ CarX เป็นเกียรติอย่างยิ่งเนาะ
ขอกราบขอบพระคุณคุณชายอีกหนึ่งครั้ง
ซึ่งคันนี้จริงๆรุ่นนี้ เป็นรถที่แบบลูกค้าหากันเยอะมากตัวนี้พี่ก้องทราบเนาะว่าแบบได้ตัวแต่งแล้วมันสวยมากและเชื่อว่าคุณพ่อพี่เห็นเขาน่าจะชอบเลยแหละจริงๆแล้วยังชอบเลยเพราะว่าจริงๆอ่ะแบบรถรุ่นนี้เข้ามาเนี่ยคือแบบมันพร้อมในการใช้งานเลยอ่ะเออเพราะได้เบาะหนังได้คอนโซลได้ม่านซึ่งรถตู้มันก็อยู่ประมาณนี้เนาะพี่ก้องดูอะไรบ้าง
ใช่ครับ ครับ ครับ ไม่น่าเลิก
ดูภายนอกหรือว่าใช้ความเชื่อถือที่มีต่อ
ก็ ครับ
CarX กับพี่ เอส ซีเลย
ใช่ใช่แล้วก็มันจะมีใบ ครับ
อ๋อมีใบตรวจเช็คสองร้อยสิบจุด
ใบตรวจเช็ค ครับ
ก็รู้สึกว่าสบายใจ
ใช่
อ่ารถทุกคันของที่นี่นะคะนอกจากตรวจเช็คสองร้อยสิบจุดแล้วเนี่ยของเหลวนะคะถ้าไม่อยู่ในมาตรฐานที่ใช้ต่อได้เราเปลี่ยนหมด อ่าอันนี้ที่ที่สิ่งที่แบบเออคุณนายพยายามแบบรักษาคุณภาพนะพี่เพราะว่ารถทุกคันเนี่ยไม่งั้นเราไม่กล้ารับประกันห้าปี
ครับ
ห้าหมื่น กิโลดังนั้นจุดเริ่มต้นเนี่ยเราต้องซื้อรถที่ดีแล้วมีคุณภาพซึ่งพี่ก็สบายใจตรงจุดนี้อืมนะคะที่
ใช่ครับ แล้วก็สภาพโดยรวมความสะอาดความอะไรเงี้ยครับก็คือโอเค
อืม แล้วอันนี้พี่จะส่งมอบให้คุณพ่อเมื่อไหร่
รอเอ่ออนุมัติแล้วก็
อ๋อ
นัดวันรับรถ
อื มซึ่งจัดไฟแนนซ์
ครับ ครับ
พี่ก้องตั้งใจจะดาวเท่าไหร่คะ
ประมาณสองแสนห้า
โอ้โหสองแสนห้าเยอะมากเลยเนาะแล้วหลังจากซื้อไปแล้วใครผ่อนต่อ
ผมครับ
อ๋อจริงเหรอผ่อนให้คุณพ่อด้วย
ใช่
โอ้โหน่ารักมากเลยอะพี่ก้องคือเท่าที่พี่ก้องดูเนี่ยพี่ก้องดูน้อยมาก
ครับ
แสดงว่าพี่ก้องเนี่ยให้ความไว้วางใจกับ CarX มาก
ครับครับผม
ไม่กลัวโดนหลอกเหรอพี่
ไม่ครับเพราะว่าผมดูจากดูรีวิวดูอะไรจากในเพจในอะไรเงี้ยมามาด้วยอะ
อ๋อต้องขอบคุณพี่ก้องมากเลยที่แบบเชื่อใน
ครับ
CarX ของเรานะพี่ก้องแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือการดูรถยนต์มือสองเนี่ยจริงๆก็อยากให้พี่ก้องดูอย่างรถตู้เนี่ยพี่ก้องจุดสำคัญของรถตู้เนี่ยนอกจากแนวตะเข็บต่างๆแล้วเนาะตัวเครื่องก็สำคัญเพราะรถตู้เนี่ยเขาเรียกว่าหน้ามันสั้นเนาะพี่ต้องพี่ก้อง
ครับ
ดังนั้นเวลามันเกิดกระแทกหรืออะไรอย่างเงี้ยหน้าก็สำคัญพี่ก้องเปิดฝาหน้าดูไหม
ครับ อืม ยังยังไม่ได้ดูเลยครับแต่ก็
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวพาพี่ก้องไปดูดีกว่าเนาะ
ครับ
ขออนุญาตถอยรถลงมานิดนึงนะคะเกรงใจพี่ก้องเดี๋ยวร้อนเพราะว่านาทีนี้เนี่ยคือเที่ยงพอดีเลยนะคะจริงๆห้องเครื่องเนี่ยค่อนข้างสำคัญเพราะว่ารถรุ่นใหม่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่อยู่ไม่อยู่ใต้ท้องแล้วนะพี่สมัยก่อนเนี่ยพี่ก้องขับรถเนี่ยรถเอ่อเครื่องรถตู้จะอยู่
ครับ ใต้เบาะ
ใต้เบาะร้อนไหมพี่บางทีสง
ร้อน
ร้อนใช่ไหมเวลาขับเยอะๆจะร้อนตอนนี้รุ่นใหม่เป็นแบบนี้ละลักษณะการดูก็เหมือนรถเก๋งหรือรถกระบะทั่วๆไปเพราะว่าห้องเครื่องอยู่ข้างหน้าละ
ครับ
เนี่ยพี่ก้องเวลาเราดูเนี่ยเราดูอะไรบ้างปกติเนาะจะดู sealer นะคะแล้วก็รูต่างๆพี่ก้องพวกนี้จะต้องกลมถ้าลักษณะวงรีหรือว่าเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ต้องเป็นแบบสี่เหลี่ยมที่ได้สมมาตรเพราะว่าถ้าเกิดว่าปกติถ้าเกิดว่ารถมันชนมาเหล็กมันจะบี้ถูกไหมคะแล้วมันก็ถูกตี
ครับ
ดังนั้นอ่ะมันก็จะไม่มีทางที่จะแบบคมแบบนี้แล้วก็ฝากระโปรงถ้าเปลี่ยนมาเนาะพี่ก้องส่องเข้าไปเนี่ยถ้าเอาไฟส่องเข้าไปข้างในเนี่ยข้างในเนี่ยจะเป็นพื้นของเหล็กจะเป็นสีออกสีเทาถึงแม้ว่ารถข้างนอกเนี่ยจะสีขาวสีดำข้างในก็จะต้องเป็นสีเทาถ้าเกิดว่าต่อไปพี่ก้องไปเจอนะแล้วพี่ก้องไปส่องฝากระโปรงของใครนะแล้วข้างในเนี่ยเป็นสีเลอะเป็นสีดำสีขาวแสดงว่ารถเนี่ยเปลี่ยนฝากระโปรงมาแล้วก็เราอยากรู้ว่าเอ๊ะหรือว่าบางทีรถเนี่ยมันโดนไม่เยอะหรอกแต่ว่าฝากระโปรงทำสีมาพี่ก้องดูตรงนี้หัวน็อตถ้าหัวน็อตอย่างเงี้ยไม่เคยโดนแกะแต่ถ้าโดนแกะเนี่ยนึกถึงประแจได้ไหมประแจเวลามันขบกันอะแล้วก็บิดมันจะต้องถลอก
ครับ ครับ
เออเนี่ยค่ะอันนี้คือเทคนิคการดูง่ายๆเลยยางเนี่ยพี่ก้องดูเป็นอยู่แล้วเป็นยาง Bridgestone แล้วก็ได้ปีใหม่สัปดาห์สามสิบสามปีสองพันยี่สิบสี่
ครับ
โคตรใหม่เลยแล้วภายนงภายในพี่ก็ดูอยู่แล้วก็รู้อะว่าสวยเพราะว่าเป็นมือขับอยู่แล้วไงอันนี้พี่ก้องจะดาว สองแสนห้าหมื่น เนี่ยเห็นคันเก่าก็มีพี่ก้องจะเอาคันเก่า
ครับ ครับ
turn ด้วยไหมคะ
เดี๋ยวก็ลองดูราคา turn ดูก่อนก็ได้ครับจะได้ ประมาณเท่าไหร่
เท่าไหร่โอเคงั้นอย่างนี้งั้นขออนุญาตเราดูราคารถเก่าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยราคาคันนี้เผื่อพี่ก้องแบบจะได้ตัดสินใจว่าเอ๊ะควรจะ
ครับ
turn ไหมเป็นรถอะไรครับพี่ที่พี่ขับมา
รถกระบะอีซูซุ
อาที่ใช้ขนคน
ค่รับ ใช่ใช่
คล้ายๆขนพนักงาน
แล้วคันนี้ ราคา ขายประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ พี เอส ซี เขาบอกพี่ยังที่พี่โทรคุยกันน่ะเขาไม่ได้บอกราคาพี่ใช่ไหม
ครับ เขาบอกอยู่ล้านกว่าบาท
ซึ่งคันนี้เนาะหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน
ครับ
นะคะคันนี้ถามก่อนว่า พี เอส ซี บอกตรงกันไหมตรงนะ
ครับ
ตรงแล้วทำไมพี่ถามอีกรอบเผื่อละเผื่อราคาของคุณนายจะถูกลงเหรอหรือจริงๆคุณนายจะบอกแพงขึ้นดีกว่านะ
เพื่อ ใช่ครับเพื่อ <laughs> เพื่อพี่จะลดให้อีก
อ๋อเผื่อจะลดให้เนาะก็เป็นราคาเดียวเพราะว่า
ครับ
carsx เราอ่ะมีมาตรฐานราคาเดียวกันอยู่แล้วแต่เดี๋ยวเราดูว่าราคาคันเก่าพี่ก้องมันจะได้ไปตรงจะได้ตรงไหนแล้วเดี๋ยวมาดูว่าพี่ก้องจะเลือก
ครับ
เป็นดาวเงินสดหรือว่าจะเอาคันเก่าดาว
ได้ครับ
นะคะพี่พี่ก้องหลังจากที่แบบเดินดูรถพี่ก้องแล้วเนี่ยเป็นดี-Max
ครับ
สองจุดห้า เกียร์ธรรมดารุ่น S ถูกไหม
ครับ
ปี สองพันสิบห้า เนาะเป็นตัว
ครับ
Spec Cab นะคะพี่ก้องซึ่งคันนี้พี่ก้องก็ใช้งานอยู่นะคะใช้งานอยู่ปกติก็เป็นรถใช้งานแหละพี่ก้องขับโดนอะไรมาบ้างไหม
ใช่ มีครับใช่ครับ
แล้วตอนนั้นไปโดนอะไรมาพี่
เสาไฟก็มีครับ
เอามีเสาไฟแสดงว่ามีหลายเหตุการณ์เพราะว่าคันนี้เนาะรถเนี่ยฝาหน้าแก้มซ้ายโคมไฟหน้ามีเปลี่ยนมา
ครับ ครับ
เนาะชายน้ำด้านซ้ายเนี่ยเหมือนด้านซ้ายเนี่ยน่าจะโดนมาแถบนึงตอนนั้นไปโดนเหตุการณ์อะไรพี่หรือว่าหลายเหตุการณ์วูบเหรอวูบเพราะอะไรกิน
ใช่ วูบ มันวูบ กินน้อยเอ้ยไม่ใช่
กิน นอนน้อยเอานั่นไงเออ
นอน
นอนน้อยวูบโอ้พี่อันตรายมากเลย
ครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อตอนนั้นเป็นช่วงที่แบบเรายังไม่รู้ตัวตนของเราว่าเราเป็นคนดียังกินเยอะอยู่
ใช่ ครับ
อ๋อ เนาะอย่างอื่นก็เป็นเป็นอาการใช้งานของรถคันนี้พี่วิ่งมาเท่าไหร่ละ
ครับ ประมาณสองแสนห้าครับ
จริงๆมันถึงเวลาน่าจะขายแล้วแต่ว่าน่าจะเป็นคันแรกที่พี่รักพี่ก้องใจลึกๆพี่ก้องเนี่ยคิดว่ารถรุ่นพี่ก้องเนี่ยได้ราคาสักเท่าไหร่
ครับ อ๋อประมาณแสนกว่าบาทครับ
เคยเช็คมาบ้างไหม
ไม่เคย
ไม่เคยแล้วทำไมถึงตีราคาใกล้เคียงมากเลยอะ
เดาๆเอา
นะคะรุ่นนี้รัฐบอกเลยว่าเราตีกันไม่เกินสองแสนละ
ครับ
ราคาตลาดที่ขายกันอยู่สองแสนห้าคราวนี้ก็อยู่ที่พี่ก้องแล้วว่าอยากจะขายคันนี้หรือว่าดาวด้วยเงินสด
ใจผมก็เก็บไว้ใช้ไว้เข้าทรงเข้าสวนอะไรครับ
ดีกว่าใช่ไหมดีกว่าได้เงินมาแบบ
ครับ
เออไม่ถึงสองแสน
เพราะว่าที่บ้าน ที่บ้านก็ ไม่มีรถกระบะด้วย ครับก็เก็บไว้ใช้
อ๋อก็เผื่อเอาเข้าสวนนี่มีสวนด้วยเหรอพี่
มีที่ปาจีนครับสวน
พี่ไปซื้อหรือว่าคุณพ่อซื้อไว้คะ
เป็นพ่อกับแม่เขาซื้อไว้
เอาไว้แบบตอนตัวเองเกษียณอย่างนี้เหรอโหเป็นคนวางแผนน่าดูเลยเนาะ
ใช่ใช่ ครับ
แล้วเมื่อไหร่พี่มีลูกสะใภ้ให้เขาอ่ะ
ยังยังไม่มีครับยังหาอยู่
จริงเหรอ สามสิบสี่แล้วนะพี่
My name is Frank. I'm twenty-four years old. I'm from Korea.
งั้นสรุปพี่ก้องเก็บคันนี้นะ
ครับเดี๋ยวเก็บไว้เพราะว่ามันเป็นรถคันแรก
เออ ยังฝังใจ
ครับ
เบื้องต้นนะคันนี้เราก็ตัดไปออกไปแล้วกันเรามาคุยราคาคันนี้ดีกว่าพี่ก้อง
ครับ
คันนี้เนี่ยพี่ก้องก็ทราบอยู่แล้วว่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันพี่ก้องโอเคกับราคาตรงนี้เลยไหมคะจริงๆไม่อยากถามนะมันต้องโอเคสิ
ครับ อยากได้สักส่วนลดมากกว่านี้หน่อยอะครับอยากได้ให้ราคาลง
มากกว่านี้คือยังไงพี่แล้วยังไม่ให้ราคาส่วนลดพี่เลยมากกว่านี้เลยไม่รู้จะให้ราคาไหนเลยเนี่ยใจพี่ก้องมีราคาเท่าไหร่คะ
ใจผมก็สักประมาณหนึ่งล้าน
ล้านถ้วนเลยเหรอพี่ให้ลดยังไงคะพี่หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน
ถ้าลดได้ก็ก็ดีครับ
พี่ก้องไม่ธรรมดาเลยนะพี่ก้องพี่ก้องเล่นต่อหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันพี่ก้องที่คุยกันมาที่พี่ก้องบอกว่าพี่ก้องไม่ดูอะไรเลยเนี่ยเชื่อใจ
ครับ ครับ
CarX เนี่ยมันหมดเลยนะพี่
ผมก็อยากแบบเป็นกลมๆไปเลยมันจะได้คิด ง่ายเออ
ทำไมพี่พี่ก้องไม่กลมๆหนึ่งล้านหนึ่งแสนอ่ะ
<laughs> มันกลมกว่ากันครับใช่
พี่ก้องเอาจริงๆนะพี่พี่ก้องต่อได้แต่ว่าเราขายไม่ได้พี่ก้องเดี๋ยวกลัวไม่ได้สานฝันคุณพ่อเลยอะเอาเป็นแบบหนึ่งล้านหนึ่งแสนถ้วนไหม
ครับ ครับ แสน ได้ครับ
โอ้โหบ่นจะง่ายก็ได้เลยแล้วพี่ต่อทำไมเนี่ยหนึ่งละต่อให้รัฐแบบเนาะเครียดเลยเนี่ย
ถ้า หนึ่งล้านห้าหมื่นสวยกว่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนครับ
พี่ก้องเนี่ยพอเรื่องราคาพี่ก้องพูดเยอะเลยอะพี่ก้องหนึ่งล้านห้าหมื่นเนี่ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย พี่ก้องเอาจริงนะ เจ็ดหมื่นเก้าพันเนี่ยกำไรรัฐเลยแหละ
ครับ
รัฐพูดเลยเพราะว่ารถคันหนึ่งเนี่ยรัฐขอประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ละคันนะแต่ว่ารถตู้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถเชิงพาณิชย์ค่อนข้างจะหายากในตลาดมันไม่ได้มีเพราะว่าเป็นรถกึ่งเฉพาะอะค่ะ
ครับ
อ่าพี่ก้องถ้าอย่างนี้ได้ไหมพี่ก้องจัดไฟแนนซ์อยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะปกติพี่ก้องต้องทำประกันภัยชั้นหนึ่ง
ครับ
ถ้าหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันรัฐฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้พี่ก้อง พี่ก้องซื้อไปเนี่ยพี่ก้องทำป้ายฟ้าอยู่แล้วใช่ไหมไม่ได้ไปทำป้ายเหลืองใช่ไหม
อ๋อ ครับ ครับ
ประกันชั้นหนึ่งมันต้องมีประมาณสี่หมื่นแหละ
ได้ครับ
เอาให้พี่ก้องพอใจแล้วจะได้ช่วยสานฝันคุณพ่อด้วยงั้นพี่ก้องงั้นเราจบตามนี้เนาะหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันรัฐฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้
น้ำมันเต็มถัง
โอ้ไม่ลืมนะคะน้ำมันเต็มถังสุดยอดเลยพี่คุยมาทั้งคลิปนี้พี่ท่องไว้เลยใช่ไหมน้ำมันเต็มถังน้ำมันเต็มถังเพราะว่าน่าจะดูคลิปคุณนายเยอะยินดีค่ะพี่ยินดีสำหรับ Isuzu Space Cab นะคะตัวนี้ก็ให้พี่ก้องเก็บไว้เป็นที่ระทึก
ครับ
นะคะเอาไว้แบบคันแรกของฉันที่ฉันซื้อเงินสดรถตู้คอมพิวเตอร์หน้ายาวคันนี้นะคะหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันนะคะน้ำมันเต็มถังพร้อมกับประกันภัยชั้นหนึ่งโดยที่พี่ก้องจะดาวที่ สองแสนห้าหมื่นนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปทำสัญญากันงั้นขอบคุณพี่ก้องมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
และสำหรับท่านใดนะคะชอบคลิปสาระดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณนายรัตน์ดันทุกเคสด้วยนะคะงั้นสำหรับวันนี้คุณนายรัตน์แล้วก็พี่ก้องลาไปกันก่อนขอบคุณพี่ก้องมากนะคะขอบคุณค่ะ